จ้า
นี่
ปีกข้อขายถุงละสี่สิบจ้า
อืม
ซี่โครงสามสิบสี่สิบจ้ะเดี๋ยวหนูเอาน้ำให้มันเดือด
อืม นี่กำลังทำกันใหม่ๆเลยเนาะ
ๆจ้า
เป็นตัวเท่าไหร่อะฮะ
เป็นตัวสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบจ้ะ
นี่เป็นตัว
ใช่
ครึ่งตัวขายไหมครับ
ตัวขายร้อยสิบบาทค่ะ
ครึ่งตัวร้อยสิบบาท
ใช่จ้ะ
นี่ โครงเท่าไหร่เดี๋ยวบอกกันอีกทีหนึ่ง
ซี่โครงมียี่สิบห้าสามสิบค่ะ
ยี่สิบห้าสามสิบ
จ้ะแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่พี่
อืม
ราคาไม่เท่ากัน
มาขายที่นี่วันไหนบ้างครับเนี่ย
ขายทุกวันค่ะ
ทุกวันเลย
จ้ะ
ปกติมาเริ่มขายกี่โมงฮะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณอ๋อประมาณนี้ของพร้อมขายค่ะมาจริงๆก็บ่ายสอง
นี่กี่โมงแล้วไม่ผมไม่ได้ดูนาฬิกา แล้ววันนี้เอามากี่โลครับเนี่ยทั้งหมดเลยอ่ะ
ถามไม่ถูกเหมือนกัน
บอกกันนิดนึง
กิโล
ประมาณกิโล
สามสี่สิบโลนี่แหละพี่
สามสี่สิบโล
จ้า
แต่ว่าขายทุกวันนะเนาะ
ค่ะขายทุกวัน
แล้วเรามีน้ำจิ้มอะไรไหมฮะเนี่ย
มีน้ำจิ้มจ้า
นี่เป็นน้ำจิ้มอะไรกันเนี่ย
ซีฟู้ด
เป็นซีฟู้ดนี่ เขย่าเขย่าหน่อยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ในขวดก็มีนะที่นี่ก็รับสแกนด้วย
ค่ะ
แล้วไอ้เล็บมือนางนี่ขายยังไงฮะ
หัวสี่สิบห้าสิบจ้ะ
ถุงละสี่สิบห้าสิบบาทแล้วแต่จะสั่งนะ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นที่สี่สิบบาท
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะจ๊ะ นี่ กลิ่นหอมทะลุแมสกันเลยทีเดียว นี่ ต่อไปก็เรียง <laughs>
จ้าอันนี้ กั้นไม่ให้น้ำกระเด็นใส่ลูกค้าค่ะ
อืมนี่กั้นไว้
อ่าเดี๋ยวลูกค้าจะโดน
คือมีประโยชน์ที่กั้นไว้เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เนื้อแน่นๆเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้เนื้อแน่นเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นไก่เนื้อหรือว่าไก่อะไรฮะ
ไก่เนื้อจ้ะส่วนมากลงแต่ไก่เนื้อจ้ะ
เป็นไก่เนื้อ โอ้ ตัวนึงนี่หนักประมาณสักกี่โลกี่ขีดนะเนี่ย
น่าจะประมาณโลแปดกับสองโลอ่ะพี่
โอ้เกือบสองโลเลยนะ
ค่ะโลแปด
ครึ่งโลเขาก็ขายนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวดูลีลาการสับ สับสนั่นตลาดกันเลยทีเดียว
อันนี้หกสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่นะ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทจ้า พร้อมน้ำจิ้มหนึ่งถุง นี่ ตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบค่ะ
ตัวนี้ห้าสิบบาทจ้า
จ้าไก่ตัวนี้ตัวละสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบนี่เขาแบ่งกันมา ให้เรียบร้อยเลย อยากจะยกเป็นตัวก็ได้นะจ๊ะ อืมนี่สับมากี่ปีแล้วคุณแม่ค้า
เป็นสิบปีแล้วพี่
โอ้นี่เขาขายเป็นสิบปีแล้วนะ
ค่ะ แต่เพิ่งมาขายตลาดนี้ประมาณสองปี
โอ้มาขายที่นี่สองปีนะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่เจอกันเพราะผมหยุดไปไม่ได้มาก็เกือบสองปีแล้ว
มามาขายที่นี่หลังประมาณช่วงโควิด
อืมนี่หกสิบบาท เรียบร้อย แล้วก็มีน้ำให้ด้วย นี่ตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทนะจ๊ะ นี่นะราคาตามป้ายเลย
โอ้
อันนี้นี่รวมได้เลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ แล้วแต่สั่งค่ะ
เราจะสั่งเลยนะ
รวมได้แยกได้
นี่เติมน้ำซุปลงไป นี่ แล้วก็รวม
อันนี้รวม
นี่ ใส่ลงไป นี่ เติมน้ำซุปเดือดๆเลย ถุงนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทเหมือนกันมีช้อยให้เลือกเยอะเลย
จ้า
อ่ะคุณแม่ค้าเดี๋ยวให้ฝากหน่อยขายวันไหนกี่โมงหรือกี่โมงบอกกันอีกทีหนึ่ง
สี่โมงถึงสองทุ่มค่ะ ขายทุกวันค่ะ ตลาดคุณนาย
โอเคกระทุ่มแบนเนาะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากเนาะสวัสดีครับผม